สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้วันพ่อแห่งชาติค่ะ เรามาเรียนรู้กันในหน่วยวันพ่อแห่งชาตินะคะ เรามาดูประวัติวันพ่อแห่งชาติกันนะคะ วันพ่อแห่งชาติเป็นวันที่ 5 นะคะธันวาของทุกๆปี เป็นวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของเรานั่นเองนะคะ เด็กๆค่ะ ความสำคัญของพ่อนะคะ ก็คือพระองค์ทรงเสียสละเพื่อประชาชนนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยมีความสุขมีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ และเราควรระลึกถึงพระคุณของพ่อในวันที่ 5 นะคะ เพื่อเป็นการทดแทนบุญคุณของพ่อนะคะ ค่ะ ความกตัญญูที่มีต่อผู้มีพระคุณนะคะ ก็คือเราจะต้องดูแลนะคะ ท่านในยามที่เจ็บป่วยหรือว่าแบ่งเบาภาระหน้าที่นะคะ การงานของท่าน แล้วก็เชื่อฟังคำสั่งสอนของท่านนะคะ แล้วก็ช่วยดูแลคุณพ่อคุณแม่ยามแก่เฒ่านั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาดูพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของเรากันนะคะ ค่ะ พระองค์ก็ทรง มีโครงการนะคะ มีโครงการต่างๆเลยนะคะ มีพระราชดำริ มีโครงการแก้มลิงนะคะ ก็คือปลูกหญ้านะคะ เพื่อที่จะกันดิน ไม่ให้ไหลนะคะ แล้วก็มีการทำฝนเทียมนะคะ มีการ ทำเศรษฐกิจอย่างพอเพียงนะคะ ก็คือในพื้นที่ของเราจะต้องมีการปลูกข้าวนะคะ มีการทำผักเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ต้องมีน้ำไว้ใช้ด้วยค่ะ พระราชกรณียกิจอีกอันนึงนะคะ คือโครงการทำเขื่อนต่างๆนะคะ การสร้างเขื่อนต่างๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อให้เราเนี่ยเก็บกักน้ำไว้ใช้นั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาดูการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนของเรานะคะ เด็กๆควรทำอย่างไรนะคะ เด็กๆก็ช่วยกันนะคะ ดูแลทำความสะอาดสถานที่ชุมชนนะคะ อย่างเช่นวัด โรงเรียน หรือว่าสนามเด็กเล่นต่างๆนะคะ ถ้าเด็กๆไปเล่นนะคะ หรือว่าไปในที่ชุมชนต่างๆ เด็กๆก็ควรที่จะไม่ทิ้งขยะนะคะ ให้เกลื่อนกลาดในพื้นที่บริเวณที่เป็นสวนสาธารณะ หรือว่าเป็นพื้นที่สาธารณะนะคะ ช่วยกันดูแลต้นไม้นะคะ หรือว่าปลูกต้นไม้เพื่อที่จะทดแทนนะคะ ให้สภาพแวดล้อมในชุมชนของเรานะคะ น่าอยู่นั่นเองค่ะ ค่ะ ในสัปดาห์นี้ในหน่วยวันพ่อนะคะ คุณครูก็ขอฝากให้เด็กๆเนี่ยรู้จักกตัญญูนะคะ ต่อคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆจะทำได้ยังไงคะ ค่ะก็เด็กๆก็เป็นเด็กดีนะคะ ตั้งใจเรียน แล้วก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนะคะ เล็กๆน้อยๆ แค่นี้คุณพ่อก็ปลื้มใจแล้วค่ะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะเด็กๆ